Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel ค่ะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการใช้เมาส์ เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่รับข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยการกดปุ่มของเมาส์ เมื่อเราจับเมาส์เคลื่อนไหวไปมา แล้วสังเกตบนจอมอนิเตอร์ เราจะเห็นตัวชี้ตำแหน่งบนจอมอนิเตอร์เคลื่อนไหวตามไปด้วย เมาส์ที่นิยมใช้ในปัจจุบันจะเป็นแบบ2ปุ่ม คือแบบที่มีปุ่มด้านซ้ายและขวา เมาส์ส่วนใหญ่จะมีล้อเลื่อนระหว่างปุ่มทั้งสอง เพื่อช่วยให้ผู้ใช้เลื่อนดูเอกสารและเว็บเพจได้ง่ายยิ่งขึ้น นักเรียนสังเกตดูที่รูปนะคะ ปุ่มที่ 1 ก็คือปุ่มหลักนะคะ อยู่ทางด้านซ้าย ปุ่มที่ 2 จะเป็นล้อสำหรับเลื่อนนะคะ จะอยู่ตรงกลาง ปุ่มที่ 3 เป็นปุ่มรองนะคะ หรือเป็นปุ่มด้านขวานะคะ การจับเมาส์ ควรวางเมาส์ไว้ด้านข้างแป้นพิมพ์ โดยให้อยู่บนพื้นผิวที่สะอาดและเรียบ โดยวางนิ้วชี้ไว้บนปุ่มหลัก ก็คือปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ วางนิ้วกลางไว้บนปุ่มรอง ก็คือปุ่มทางด้านขวา ใช้นิ้วที่เหลือประคองเมาส์นะคะ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการใช้เมาส์นะคะ 1. การคลิก ก็คือการกดปุ่มด้านซ้าย 1 ครั้งนะคะ หรือการกดด้วยนิ้วชี้นั่นเองค่ะ เพื่อเลือกข้อความหรือเลือกใช้คำสั่งนั้นนะคะ นักเรียนสังเกตที่รูปนะคะ เราจะคลิกที่ปุ่มด้านซ้ายนะคะ โดยการใช้นิ้วชี้นะคะ 2. การคลิกแล้วลาก เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เลือกกดที่ปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ค้างไว้ พร้อมกับลากเมาส์ไปยังในทิศทางที่เราต้องการ มักใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุ หรือการสร้างขอบเขตของการเลือกวัตถุนะคะ ก็คือการคลิกแล้วลากนะคะ นักเรียนสังเกตที่รูปนะคะ ใช้นิ้วชี้คลิกเหมือนกันกับการคลิกธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการลากวัตถุในหน้าจอให้เราใช้นิ้วชี้คลิกค้างไว้นะคะ คลิกค้างไว้แล้วลากไปยังพื้นที่ที่เราต้องการวางนะคะ แล้วเราค่อยปล่อยเมาส์ค่ะ 3. การคลิกขวาคือการกดปุ่มด้านขวา 1 ครั้งเพื่อทำการเลือกเมนูย่อย นักเรียนดูที่รูปนะคะ เราจะใช้นิ้วกลางนะคะ คลิกที่ปุ่มด้านขวา 1 ครั้งนะคะ แล้วจะเกิดเมนูย่อยขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ 4. การดับเบิลคลิก ก็คือกดปุ่มด้านซ้าย2ครั้งติดกันเพื่อทำการเปิดโปรแกรมนะคะ นักเรียนดูที่รูปค่ะ ใช้นิ้วชี้คลิก2ครั้งเร็วๆนะคะ ใช้นิ้วชี้คลิก2ครั้งติดกันเร็วๆนะคะ เป็นการเปิดโปรแกรมหรือเปิดไอคอนของโปรแกรมที่อยู่หน้าจอนะคะ เกร็ดน่ารู้ เมาส์ได้ชื่อนี้มาจากรูปร่างของเมาส์และสายไฟ ซึ่งมีลักษณะคล้ายหนู หรือที่เรียกว่าเมาส์ในภาษาอังกฤษนะคะ และจากการเคลื่อนที่ของตัวชี้ตำแหน่งบนหน้าจอมอนิเตอร์ ที่มีลักษณะคล้ายการเคลื่อนที่ของหนูนะคะคำว่าเมาส์ก็มาจากเมาส์ที่เป็นหนูนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะไปดูวิดีโอวิธีการใช้เมาส์นะคะ อันนี้คือการจับเมาส์นะคะนักเรียน ต่อไปเป็นการคลิกเมาส์ค่ะ การดับเบิลคลิกค่ะ การคลิกขวาค่ะ การคลิกแล้วลากค่ะ
สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Unicorn Zombie Apocalypse.